ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกะ คุณยายก็เกี่ยวข้าวนะคะ อ่ะ กับตานะคะท่านผู้ชมค่ะกะ คุณยายก็แบ่งเวลา มาทำสูตรให้เฮานะคะท่านผู้ชมค่ะกะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ อ่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ อ่ะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตามต่อสูตรคุณยายนะคะกะ
ผมบ่หยองบ่ <laughs> ข้าเกี่ยวข้าวโอ้ย
อ่าฝ่าวทายนะคะเพราะว่าคุณยายเกี่ยวเข่านะคะหยองก็บ่เป็นหยังดอก โอ้ยท่านผู้ชม เด่นหนึ่งตัวเดียวนะคะ คุณยายให้เด่นหนึ่ง โอ้ย โอ้ยย่านบ่ได้เอาสมุดมาอยู่คุณยาย โอ้นี่สูตรนี่นะคะ โอ้คุณยายเฮ็ดไปแล้ว โอ้บ่ได้เอาสมุดเล่มนั่นมายาย อันยายต้องเขียนอันงวดต่อไปอันวันที่สิบสี่หยังสันตัว อันนี้ยายเขียนของงวดสิบเอ็ดจังซี่เนาะ มันเลยสับสนยายเลยบ่ได้เบิ่งสูตรเลย
เออ
โอ้นี่บอกหกห้านี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะสูตรคุณยายเนาะ
อืม เออ แต่หลานเขียนไว้เมื่อคืนเบิ่งให้แหน่สิลืม
ใส่อันคุณยายจับให้อยู่ใส่หือลืม
แต่พี่เด้หัวพี่เด้
เอาเบิ่งกันน่ะยายหันหาบ่เห็น
โอ้หาอันหัวที่เขาเขียนลงนี่บ่
เออ เขียนที่ไปเขียนเป็นสูตรเป็นสูตรนี่ไหม
โอ้ก็นี่เด้ก็นี่เด้
โอ้ตี้แอดละหาบ่เห็นค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณยายมาเจ้าของสมุดมานะคะจังอันนั้นใส่คุณยายมาพูดกันนะอ่ะ
ก็อยู่หัวนี่เด้ นี่
มาอันมาจากสี่กันนะอ่ะ
นี่สุดยาว
อ่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาซะแล้วสูตรได้ละเข่ายาย
กระบึกเตี้ย
อ่ะอันนี้สูตรยาวสูตรยาวรุดนะคะท่านผู้ชมอ่ะ คุณยายให้เด่นหนึ่งเข้าหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ
เล่นหนึ่งตัวเดียว
นี่เนาะเด่นหนึ่งเข้าหนึ่งแปดนะคะ เบยคุณยายนะคะ
ก็ว่าสิเขียนกลับแหละเพิ่นบ่เขียนกลับ
อ่าสูตรตรงนะคะ เข้านะคะ สูตรตรงโอ้ยน่าเสียดายเจ็ดมาเยอะมากนะคะ เห็นไหม
<laughs>
โอ้ยหลุดเนาะนี่เจ็ดสองสองเจ็ดน่าเสียดายนะคะ ก็เข้าหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ
โอ้ยมาเฮ็ดแม่ให้
ตามต่อสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะอ่ะคุณยายตามต่อนะคะท่านผู้ชม อ่ะสูตรแรกนะคะ สูตรยาวนะคะ ใครชอบสูตรไหนก็เข้าไปติดตามนะคะท่านผู้ชมขาก็วิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะเอ่อ หลายสูตรนะคะท่านผู้ชมขาพันสูตรร้อยสูตรก็ว่าไปนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าอ่าที่สำคัญตรงเจาะเน้นนะคะ
หวยลาวพัฒนา
ค่ะงวดวันที่สิบสี่นะคะคุณยาย
ตัวบ่งามเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ค่ะไม่เป็นไรคุณยายของแอดเรก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนคุณยายเกี่ยวข้าวให้ดูด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องเรมาดามด้วยนะคะ
<chuckles>
เอ่อ ช่องนั้นก็จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะ
หวยลาวพัฒนาผลออก
หวยฮานอยก็เรฮานอยนะคะ
นี่ ผลออก สามหกเนาะ แต่อยากว่าถ้านอนเขียนเลขหลับตั่ว แปดหนึ่ง
ออกงามข้างนอก
เออ
ปู่จอมปลวกนะคะแปดหนึ่งนะคะ ก็เข้านะคะ เดี๋ยวไปติดตามให้นะคะ
อืม
ปู่จอมปลวกเนาะ
ปู่จอมปลวกก็เข้าติเดะ
เข้าค่ะ
โอ้ คือบ่ซื้อนำเพิ่นน่ะ สูคือบ่ซื้อ
แปดหนึ่งเก้า แปดสี่เก้า ก็ซื้อแต่สี่เก้าเก้าสี่
สูตรยาว <laughs>
เก้าสี่ตรงกับสูตรนะคะ ก็
นั่น
เหลือแต่เกิดนะคะท่านผู้ชม <laughs> ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะ บาทหนึ่งเพิ่นขายบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เอ่อวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ
ตรงบ่
ค่ะ ได้ค่ะคุณยาย อ่าท่านผู้ชมค่ะ
เขียนไวจักหน่อยท่านผู้ชม เพราะว่าสิได้เกี่ยว
ค่ะเร็วๆเลยค่ะ
เพราะว่าสิได้เกี่ยวข้าว
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย อ่ะ ช้าๆ ใจนิ่งๆ ไม่เป็นไร
อืม
แอดเรลงไปได้ได้งานหนึ่ง
ต่างออกกำลังกาย
แม่นอยู่ บังคับทางอ้อมออกกำลังกำลังกายเนาะคุณยายเนาะ
อืม
เกี่ยวข้าว
เจ็ดสามก็ให้เนาะ มาออกเจ็ดสองจั่งใดน้อ
เสียดายเนาะเลขเลขของคุณยายมาเจ็ดนะคะเจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ
อืม
เยอะแยะเอ่อสูตรแอดเลก็เข้านะคะเอ่อสี่ชุดในสูตรนะคะเข้าสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ
กลับกันเด้งวดนี้ นี่ นี่ ข้างล่างเป็นเลขกลับกันเด้อบัดนี้
อืม
เห็นบ่ เห็นเลขกลับกันบ่เด้มึงตามมึงจั่งซอยกูแหน่
สี่เก้าเก้าสี่ใช่ยาย ว้ายอย่าว่าเด้อ
อืม
เนาะ
เขียนห่างหรือยาว
แต่แอดชอบแปดเก้าเก้าแปดงวดนี้นะคะ ชอบจริงๆเพราะว่าสูตรแอดชนกันนะคะ แอดเอาลงให้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะเป็นเป็นแนวทางนะคะลงให้เป็นแนวทางแล้วนะคะ อ่าสูตรชนกันนะคะ แอดชอบ มากๆเลยนะคะศูนย์แปดเก้า
อืม
ศูนย์เก้าแปดนะคะ ศูนย์เก้าแปดนะคะ
ตัวนี้ออก อืม
บอกเกินมีบยาย หมึกก็เริ่มหมดแล้ว
ไปตลาดก็บ่ซื้อมาให้
เออพรุ่งนี้แหละ ต้องพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ละ
สิบสี่
เกี่ยว วันนี้เกี่ยวข้าวจ้าเมียวเมียวเมียว
น่ะเห็นบ่สิดออกเลย
อ๋อหนูหิวปลาทูเหรอลูก
เด้ สิดออกเลย
ค่ะคุณยาย
โอ้ สิดก็ออกตัวนี้
อ้าว คุณยายอย่า
อืม
ยายอย่า มันมัก
เด้อ
<laughs> ไม่ชอบเลยเลิกเออเออมันชอบ
ว่าตัวใหญ่อยู่แต่ว่า อืมเอาเด้ได้ เปิดไม่ใจใหญ่เลยเด้ แปด แต่เลขเด่นทั้งนั้นน่ะ นี่เด้บอกท่านผู้ชม <laughs> เอ้
ค่ะคุณยายอ่ะเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวย้ำให้นะ
ย้ำนี่เด้ สิดใส่สิดน้ำมันออกกันหนังมันออกอยู่เด้
อ่ะมา ย้ำตัวเลข
นี่ สามแปดเก้าสองเจ็ดศูนย์
อ่ะ ในชุดนะคะ ในชุดเลยนะคะ ก็จะมีสามตัวแปดเก้าสอง เก้าศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งสองห้า สองสามหก สามสี่เจ็ด สี่ห้าแปด ห้าหกเก้า หกเจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะ แล้วก็ชุดล่างนะคะ ก็จะมีสามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสาม เก้าสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งหก นะคะ สังเกตที่คุณยายขีดเส้นใต้นะ เลขสามตัวเอาไปจับวินได้นะคะ อ่ะ คุณยายจะเน้นสามแปด เก้าสอง หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ แปดเก้า นะคะ แอดชอบตัวนี้แหละ ชอบมากๆเลยนะคะ งวดนี้ตัวเดียวเลยนะคะ แอดชอบนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ใครเข้ามาติดตามนะคะ